สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถ Benz S สามห้าศูนย์นะครับนะฮะหลังจากที่ติด Benz S ห้าร้อย ไปแล้วนะครับวันนี้นะครับคุณออนนะครับได้เอารถ Benz S สามห้าศูนย์ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ นะครับเข้ามาใส่หน้าจอ Android MICHIGA นะครับ แอล เก้า RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ นี่นะฮะ แล้วท่านลูกค้านะครับก็อยากคงไว้ซึ่งจอเดิมนะครับถ้าลูกค้ายอมแปลงอยู่ตรงนี้นะครับแปลงเพื่อใส่หน้าจอ Android นะครับตรงนี้นะครับนะฮะใช้หน้าจอเดิมนะครับเราก็ ทำให้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับตอนที่เราเทสหน้าจอนะครับโดยหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับ นี่นะฮะนี่คือการแปะลองคร่าวๆนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ นี่คือการ แปลงนะครับ หน้ากากนะครับทำมือนะครับนะฮะนี่คือการแปลงหน้ากากนะครับทำมือนะฮะทุกอย่างนะครับ ขึ้นรูปด้วยมือหมดนะครับ นะฮะ ในรถ Benz S สามห้าศูนย์นะครับตรงนี้นะครับเราจะเอาจออยู่ตรงนี้ถ้าลูกค้าต้องการเอาจอเดิมไว้นะครับนะฮะเราแปลงอยู่ตรงนี้ปิดช่อง วางแก้วตรงนี้เพราะถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้นะครับอยากได้หน้าจอที่แหงนขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ แล้วตอนนี้หัวหน้าช่างโอมนะครับก็กำลังทำการ หล่อขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องโป๊นะครับเข้ารูปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เดินเข้าเดินออกในรถนะครับไม่รู้กี่รอบนะครับกว่าจะได้หน้าจอ ให้มันดูสวยงามนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่เสร็จแล้วแล้วก็หัวหน้าช่างโอมก็ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ก็ได้ อยู่กับรถเบนซ์นะครับ เอส สามห้าศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง คันนี้นะครับโดยเราได้แปลงหน้าจอ Android MICHIGA นะครับเข้าไปในรถเบนซ์คันนี้นะครับ ทำการแปลงนะครับ ตำแหน่งด้านนี้นะครับจอเดิมก็ยังคงเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ กับหน้าจอมิชิก้า เก้า นิ้วนะครับ มิชิก้าตัวนี้เป็นรุ่น แอล เก้า นะครับเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีธีมพื้นหลังได้ตามต้องการนะครับ รองรับซิมการ์ดนะครับ ลูกค้าที่มี ซิมการ์ดที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถมาเสียบใช้งานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องแชร์ hotspot Wi-Fi นะครับ ในตัวหน้าจอนะครับ ก็จะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าลงหน้าจอนะครับ ให้ภาพละเอียดคมชัดมากๆนะครับ สามารถเล่นย้อนหลัง format card ที่ตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการโหมดขับขี่นะครับ สามารถเปิดเส้นระยะได้นะครับ ในตัวนี้นะครับ รองรับระบบภาพ โฟร์ เค นะครับ ให้ภาพละเอียดคมชัดมากนะครับ ก็จะให้ภาพละเอียดคมชัดมากๆนะครับ control พวงมาลัยนะครับ สามารถสั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยหลังกันนะครับ ก็ตัดตามเกียร์อัตโนมัตินะครับ ให้ภาพใหญ่คมชัดมากๆนะครับ รองรับนะครับก็วิทยุ ยู เอส บี ก็จะเป็นเพลงจากไฟล์ ยู เอส บี นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์วิดีโอก็สามารถเล่นได้นะครับ บลูทูธนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ก็รองรับให้นะครับ แอปพลิเคชันที่โหลดมาให้เบื้องต้นนะครับ ก็จะมี Netflix YouTube ที วี ออนไลน์ Google Map นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการโหลดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี Play Store ให้นะครับ เรามาดู Google Map กันครับ ใน Google Map นี้ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ แฟชั่นไอแลนด์ ง่ายต่อการค้นหานะครับ เมื่อเราเริ่มการนำทางของแผนที่นะครับ ก็สามารถย่อแผนที่ให้เป็นขนาดเล็กได้เหมือนกันนะครับ โดยการกดปุ่ม Home ครับ แผนที่จะย่อเป็นขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ก็แตะค้างนะครับ สามารถย้ายได้ทั่วหน้าจอนะครับ เพื่อจะไปเลือกเล่นเป็นอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งนะครับ เราก็จะได้แผนที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็สามารถ control ได้ทั้งสองหน้าจอเลยนะครับ โอเค การปรับแต่งเสียงนะครับ ก็จะเป็น ดี เอส พี นะครับ ปรับละเอียดได้ถึง สามสิบ band นะครับ หรือว่าเป็น Equalizer ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีให้เลือกใช้นะครับ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เมาคนนั้นพี่เมา ไม่เมานะพี่ไม่เมา ไม่ได้เมา ไม่ได้มั่วไอ้พวกนี้นี่มันนิสัยไม่เปลี่ยนมันพวกเจ้าชู้อย่าไปฟังมัน เจ้าชู้ พี่คนเนี้ย เหมือนเหมือนที่พี่เคยไปหาหมอใช่ไหมที่หมอเอ็กซเรย์อะไรมีขนอะไรเต็มคอเลยพี่อะ